กาวฮ้อนซุปเปอร์เจลมาแล้ว กาวฮ้อนซุปเปอร์เจลยกลัง ยกลังนี้ตกหลอดละ 6 บาท 50 หลอดในราคา 3 ใบแดงกว่าๆ นะครับพ่อแม่พี่น้อง ปกติที่เราซื้อกาวร้อนตามร้านค้า ร้านขายของชำตามบ้าน ปกติเขาจะได้ซื้อหลอดละ 25 บาท หลอดละ 35 บาท หลอดละ 45 บาทก็มีครับ เผลอๆ อันที่ดีๆ หน่อยก็ 65 บาทนะครับผมพี่น้อง ตัวนี้เป็นกาวร้อนซุปเปอร์เจลนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้กาวร้อนซุปเปอร์เจลคุณภาพหลอดละ 6 บาทพี่น้องครับ มาแล้ว ก็สิว่าหลอดละ 6 บาท ผมอยากขอแนะนำพี่ๆ ที่เปิดร้านขายของชำ เฮาซื้อไปนี่นะครับผม 50 หลอด เดาไล่ตกหลอดละ 6 บาทเนี่ย 50 หลอดนี้ในราคา 3 ใบแดงกว่าบาท เฮาเอาไปขายต่อหลอดละ 25 บาท ก็คือได้กำไรเล็ดๆ เลยนะครับผม สำหรับกาวร้อนตัวนี้ จะมีท่อหยอดสายกาวร้อนอย่างดีเลยนะครับ หลายๆ คนที่เพิ่นคอมเมนต์มา เพิ่นบอกว่ามันจะเป็นกาวร้อนแท้ไหม จะเป็นกาวร้อนที่หยอดแล้วแน่นไหม ตัวนี้บอกไว้เลย เท่ากันกับที่ผมเคยซื้อร้านขายของชำที่ดีๆ เลยนะครับ ตัวนี้ก็คุณภาพเหมือนกันสำหรับซุปเปอร์เจลตัวนี้ ใช้ในงานไม้ งานช่าง งานติดไม้ต่างๆ ได้หมดเลยครับ งานคันธนูว่าวได้หมดเลยนะครับผม ยกลังตัวนี้ผมอยากแนะนำพี่ๆ นะครับ 50 หลอด หรือใครจะไปไว้ใช้งานนานๆ หรือเป็นช่างอย่างเงี้ย ก็คือเหมาะเลยนะครับ 50 หลอด ตกหลอดละ 6 บาทนั่นพี่น้องครับ ผู้ใดสิบ่ซื้อ ถ้าพี่ๆ ไปซื้อตามร้านค้าต่างๆ ระหว่างซื้อหลอดละ 25 บาท 50 หลอด กับระหว่างซื้อหลอดละ 6 บาท 50 หลอด พี่น้องสิเอาหยัง ราคาถูกกับราคาแพง แค่ 3 ใบแดงกว่าบาท กาวร้อนซุปเปอร์เจลคุณภาพตัวนี้ นาวินเอาตะกร้ามาปักไว้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง กล้าเหลืองๆ ใต้คลิปนี้จะเป็นตะกร้ากาวร้อนตัวนี้นะครับ ยกลัง 50 หลอด กดได้เลยนะครับ ราคาคุ้มมากๆ นะครับพี่ๆ ครับ